สวัสดีครับพี่น้องผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ทุกคนนะครับผม มื้อนี้เฮามาเบิง พัฒนาการของหญ้าหลังจากน้ำลดนะครับ หญ้าแพงโกล่าหน้าหนองโมง ที่น้ำท่วมขังประมาณสองเดือนนะครับ หลังจากน้ำลดไปแล้ว เฮาก็มารายงานผลแล้วช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่เขากำลังแตกยอดนะครับ ตอนนี้ หญ้า เริ่มมีความยาวขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ น้ำลดแล้วนะผมว่าจะเอาปุ๋ยมาหว่านเท่าเดี๋ยวนี้นะครับผมบ่ทันได้มาหว่านปุ๋ยอยู่ แต่ว่าหญ้าก็จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับ สังเกตได้ว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวนะครับ หญ้า สร้างเถาเลื่อยนะครับนี่ฮะ หญ้าที่สร้างเถาเลื่อยแบบนี้ ในการเลื่อยคุ้มพื้นที่นะครับ หญ้าที่หญ้าที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ หญ้าเขาจะบ่ได้เจริญในแนวตั้งเพราะบันได เป็นเถาเลื่อยสลายกว่านะครับหญ้าช่วงนี้หญ้าหน้าหนาวนะครับ ที่เขาเจ้าว่า หญ้าหญ้าหน้าหนาวเนี่ยหญ้าที่ยาวซ่านะครับ มันยาวอยู่ครับแต่ว่ามันยาวแนวราบนะครับบ่ได้ยาวแนวตั้ง บริเวณที่ มันสูงแล้วนะครับ มันก็จะเป็นยอมเป็นยอมเลย มันจะคุ้มหญ้าแนวอื่นเลยนะครับหญ้าแพงโกลา แล้วก็สังเกตว่าเถาเลื่อยจะหลายนะครับ สำหรับ หญ้าที่กำลังเกิดขึ้นมา เรากำลังวางแผนในการ ฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูดูแลหลังจากน้ำลดลงไป ก็สิ มานำเสนอรายงานผลพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับถึง กระบวนการวิธีในการฟื้นฟูแปลงหญ้าหลังจากน้ำลดนะครับ แปลงนี้นี่ท่วมขังแบบมิดเลยนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าที่เพิ่งมาตัด ตอนน้ำมาท่วมขัง มันก็เลยจะยังบ่ทันได้ยาวนะครับ ตอนที่มันท่วมคักๆนี่ทำใจไปแล้วนะครับว่าจังไดก็ได้ปลูกใหม่ เพราะว่า ตามที่พี่น้องผู้ปลูกหญ้าเพิ่นเว้านี่ก็คือ ถ้าน้ำท่วมขัง หลังจากที่เราตัดตอไปนะครับเพิ่งตัดหญ้าไปแล้วมันมาท่วมตอนะครับ มันสิตายเพิ่นว่านั่นนะ บัดนี้ ถือปีนี้นี่มาตัดพอดีแล้วก็น้ำมาท่วมขังนะครับประมาณสองเดือนได้ ก็เลยทำใจไปแล้วว่าจังไรก็สิได้ปลูกใหม่สำหรับงาน งานนี้นะครับเพราะว่ามีงานเดียวที่ท่วมขังก็มู่นะครับ พอแตน้ำบกลงนะครับน้ำลดลงเฮามาเบิ่งนะครับ มันบ่ตายบัดนี้ครับ มันกำลังแท่งยอดแท่งหยัง เฮาก็เลยเออ หญ้าตัวนี้มันทนแล้งทนน้ำท่วมขังอีหลีตัวนี่ เฮาก็เลยว่า สิหาวิธีการมาบำรุงนะครับ บำรุงดูแลรักษามัน ต่อไป นะครับ แล้วเฮาก็พบข้อดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ สำหรับแปลงหญ้าที่ถูกน้ำท่วมขังนะครับ หญ้าธรรมชาติแนวอื่นมันตายหมดครับ มันตายเลย มันเหลือแต่แพงโกล่าบัดนี้ มันเหลือแต่แพงโกล่า แล้วตอนนี้นะครับหญ้าแพงโกล่าเนี่ย มันขึ้นอยู่ทั่วแปลงเลยนะครับ มันขึ้นตามกอตามตอของเขานะครับ ที่มันเหลือนะ เราก็เลยสิเอาปุ๋ยเอาฝุ่น มา บำรุงมันนะครับ หาวิธีการหาเวลา มา บำรุงดูแลรักษาฟื้นฟูมันนะครับ สำหรับหญ้าแปลงนี้ ส่วนที่หญ้าที่ยาวเนี่ยเราก็จะตัดแต่งตอนะครับ ตัดแต่งตอแล้วก็สูบน้ำใส่เอาปุ๋ยมาหว่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้มีเวลาเอาขี้งัวมาใส่ เพื่อบำรุงดินไปในโตนะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เอาแปลงหญ้าที่มันถึงน้ำท่วมคักๆนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ ว่าพัฒนาการมันเป็นจังไดแล้ว หลังจากที่น้ำลดลงไป นะครับ ก็เลยมื้อนี้วันหยุดครับได้มีเวลาออกมาเบิ่งแปลงหญ้า ก็เลยมา ถ่ายมาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้ได้สมควรกับเวลาจักหน่อยแล้วนะครับ ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ